สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เมย์พาเพื่อนๆเข้าป่าอีกแล้วนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราเข้าเลยทำเวลานะคะ เพราะว่าฝนกำลังจะตกได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็ ขอให้ได้เนาะแต่ไม่ได้ก็เดินออกกำลังกาย เดี๋ยวเราเข้าข้างในกันเลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ เจอแล้วค่ะดอกแรกของวันนี้ เป็นเห็ดมันปูเช่นเคย เห็นไหมคะว่ามันคือฉ่ำมากๆเลยนะ เนี่ยถ้าเจอเหลืองๆฉ่ำๆอย่างเงี้ยคือเก็บได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องก็เดี้ยง แต่จริงๆเราเก็บก่อนตลอด เมย์เป็นผู้ที่ดึงและไม่เคยดึงแบบว่า หั่นออกมาทั้งรากเลย เนี่ยได้แล้วค่ะดอกที่หนึ่งของวันนี้เลยนะ เจออีกสองดอกค่ะ แล้วดอกใหญ่มากทุกคนดู เห็นไหม เดี๋ยวจะดึง พยายามจะดึงแบบให้สวยที่สุดเลยนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ขายนี่ โอ้โห ดอกใหญ่มากค่ะ ดอกที่หนึ่ง นี่ดอกที่สองเมย์จะบอกนะคะว่าเห็ดมันปูเนี่ยมันชอบขึ้นตามหญ้ามอสอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่ ออกมาแล้วค่ะโอ้ยอันนี้ดอกใหญ่มาก โอ้ยหมานมากเลยค่ะ ดอกที่สาม ทุกคนเห็นอะไรไหม เมย์จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่านี่มันคือเห็ดพิษนะเห็นไหม นี่ อ่ะเนี่ยมันคือเห็ดพิษนะคะ ทุกคน อ่ะเข้าไปดูใกล้ๆอย่าเอามือไปแตะมันเด็ดขาดเลยนะคะ เนี่ย เมย์จะจิ้มให้ดู เห็นไหมเนี่ย บางชนิดนะคะ แค่เอาไม้จิ้มลงไปมันก็จะเป็นเหมือน ผงกระจายขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ฝากเพื่อนๆด้วยนะว่าเวลาเจอเห็ดอย่างนี้อย่าเอามือไปจับนะคะ อันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งนะที่จิ้มแล้วไม่มีละอองกระจายนะ มันจะมีอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ละอองกระจายเตือนไว้เลยนะคะ เวลาเข้าป่า ทุกคนเห็นอะไรไหมนั่นน่ะเห็นอะไรไหม ไปดูใกล้ๆเลย เห็นไหม มาลุ้นกันว่าใช่เห็ดผึ้งหรือเปล่า มาลุ้นกัน ทุกคนคะ มันคือเห็ดผึ้ง ทุกคน เห็นไหมเห็ดผึ้ง อ่ะเดี๋ยวเรามาเด็ดกันค่ะ มาเด็ดกันเลยนะคะทุกคน นี่ มันคือเห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน สวยมากๆหมานมากๆเลยค่ะทุกคน ไปกันต่อเลยค่ะ เจอเห็ดผึ้งอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือดอกสวยมาก สีน้ำตาลเลยนะ แล้วนู่นอีกดอกหนึ่งค่ะ แล้วนี่ ตะมุตะมิมากๆเลยค่ะ เก็บสิคะรออะไร ฟังเสียง เป็นไง ตะมุตะมิมากๆเลยนะคะ ให้ดูแบบเต็มๆ ไปกันต่อเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน เห็ดมันปู อันนี้เป็นดอกใหญ่มากเลยนะ เห็นไหมคะ จะเลือกเก็บเห็นไหมไอ้ที่มันหลุดแล้วก็คือเก็บไปเลยนะคะทุกคน มันจะอยู่ใต้ไม้อย่างเงี้ย เห็นไหม ดอกเนี้ยเมย์คิดว่าแกะเดินเหยียบนะคะ นี่ เห็นไหมคะเนี่ยใต้ไม้คือดอกใหญ่นะคะ นี่ เก็บเลยค่ะ นี่ ขายาวมากเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะเนี่ย กินได้แล้วนะคะ ขนาดนี้ ดึงก่อนนะ ค่อยตัดหัวทีหลังนี่ค่ะ นี่ แนะนำเพื่อนๆนะคะ เวลาเด็ดแล้วกบมันนะคะ เพราะว่าน้องจะได้ขึ้นมาปีหน้าอีก เนี่ยเห็นไหมคะ คือไม่ดึงก็หลุดนะคะทุกคน เนี่ยกบมันด้วยนะคะ น้องเห็นไหมคะ เฉพาะตรงนี้ ได้ดอกใหญ่ดอกหนึ่งนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้เห็ดชนิดนี้ก็ออกเยอะนะคะ ใครรู้บ้างว่าเห็ดอะไรนะ แต่เมย์ไม่รู้จัก แต่จะเด็ดให้ดูนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่ จะเด็ดให้ดูเนาะ นี่ ประมาณนี้ค่ะ อย่างสวยเลยนะ แต่เมย์มั่นใจนะว่ากินไม่ได้ค่ะทุกคนดู เก็บมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ในระหว่างทางเดินป่า ตอนนี้ก็เดินมาได้ประมาณเกือบ2ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้คือได้เห็ดไม่เยอะนะคะ ไม่ซีเรียสนะ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศในป่านะคะ แล้วก็ดูเห็นไหมนะเห็ดอะไร นั่นเห็นไหมคะ เห็ดอย่างนี้จะออกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เห็ดแบบนี้ค่ะ ออกเยอะนะคะ แต่แน่นอนเห็ดอันไหนที่ไม่รู้ก็จะไม่เก็บแล้วก็ไม่กินด้วยนะคะ ทุกคน เก็บบรรยากาศในป่าไว้เพื่อนๆดูค่ะ มีแต่ป่าสนนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันต่อเลยค่ะ อีกสักชั่วโมงนึงนะ ถ้าไม่ได้แล้วก็คือกลับค่ะ ไปต่อเลยค่ะ เจอเห็ดมันปูอีกแล้วค่ะ 3 ดอกเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเก็บให้ดู นี่นะคะ มีตรงนู้นอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ ตรงนี้ได้4ดอกแล้วค่ะ มีตรงนี้อีกค่ะทุกคน เห็นไหมเนี่ย นี่คือหญ้ามอสนะคะ จะชอบขึ้นแบบนี้นะคะ อันเล็กๆอย่างนี้เก็บไว้ แล้วเวลาเพื่อนๆดึงเห็ดนะคะ กบมอสมันลงไปด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ต้นไม้บังนะคะ เจอเห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคนนี่ ดูขาค่ะ ดูขา เดี๋ยวแม่จะดึงให้ดูนะคะ เนี่ยเวลาเพื่อนๆดึงออกมาแล้วใช่ไหมคะ กบมันลงไปด้วยนะคะ น้องจะได้ขึ้นปีหน้าอีกนะ นี่ค่ะ เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ กินได้นะคะทุกคน เห็ดชนิดนี้นะคะ ส่วนมากเมย์จะไม่เก็บ แต่ตอนนี้คือเก็บแล้วนะ เพราะว่าเพื่อนกิน เก็บไปให้เพื่อน ให้เพื่อนทำให้กินได้นะคะ นี่เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ เก็บมาฝากเพื่อนๆไปกันต่อเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เดินมาเจอเจ้าถิ่น นอนพักผ่อนกันนะคะ นอนกันแบบชิลมากๆเลย ตอนนี้ก็เดินมา3ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวจะหาทางออกแล้วนะคะ แต่ว่าเก็บธรรมชาติสวยๆมาให้เพื่อนๆดูค่ะ เห็นไหม 4ตัวเลยค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ หาทางเดินออก ไปกันค่ะ ทางออกค่ะทุกคน เจอเห็ดผึ้งขาลายอีกแล้วเดี๋ยวเด็ดให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆค่ะ ใกล้พอไหมคะ ดึงแล้วนะ ให้ดูใกล้ๆอีกที จะดึงแล้วนะคะ โอเค นี่ แล้วก็กบลงไปด้วยนะคะ นี่ได้แล้วค่ะ ได้อีกดอกหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ หัวจะออกสีเหลืองๆน้ำตาลนะคะ กินได้นะคะ แล้วมันก็อร่อยมาก เมย์ว่าไซส์ขนาดเนี้ยกำลังอร่อยเลยนะคะ แต่ถ้าใหญ่กว่านี้ เมย์ว่ามันไม่ค่อยอร่อย ไซส์ขนาดนี้คือขามันแน่นมากๆเลยนะคะ เก็บมาให้เพื่อนๆดูค่ะให้ดูกันชัดๆ ไปต่อเลยค่ะ หาทางเดินนะคะ หาทางออก ไปค่ะ เจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ สงสัยเจ้าป่ายังจะไม่ให้ออกนะคะ ยังจะให้เก็บต่อ นั่นก็เก็บต่อเลยค่ะ โอ้โหขาใหญ่มากเลยนะคะ นี่ดู อ่ะเมย์กบก่อนนะคะ เป็นเห็ดผึ้งขาลายตามเคยค่ะ แต่อันนี้จะออกแบบเหลืองน้ำตาลอ่อนๆหน่อยนะ แต่กินได้ค่ะทุกคน ไปต่อกันเลยค่ะทุกคน สวยมากเลยอ่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน ดอกนี้คือสวยมาก แปลก นี่ เห็นไหมคะ โอ้โห แน่นเวอร์นะคะ แล้วก็ดึงเลยสิคะ รออะไร โอ้ ขาใหญ่ใหญ่มากเลยนะคะ อึ๊บ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเมย์กบก่อน เห็นไหมคะ นี่ ดู ขามันกินได้นะคะ เมย์คิดว่าหมวกน่าจะกินได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ แต่ว่าเก็บค่ะ เก็บไปให้เพื่อน ให้เพื่อนแกงให้เรากินนะคะ แล้วก็กินกับเพื่อนค่ะ เพื่อนบอกว่ามันอร่อยมากๆ แล้วเมย์ก็เคยลองกินแล้วนะคะ อ่ะ เก็บมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ไปกันต่อค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน ดอกสวยมาก จะให้ดูใกล้ๆค่ะ เป็นไง สวยไหม สวยมากๆเลยค่ะทุกคน เด็ดสิคะรออะไรอ่ะ เมย์น่ะชอบนะ เคาะค่ะ โอ้โห ดูขาทุกคน เห็ดผึ้งขาลายนะทุกคน สวยมาก ดูขา ดึง โอ้โห น้องขาลึกมากเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กบนะคะ นี่ สวยมากๆค่ะ แล้วแบบกล้องคือแบบคูสิตมากๆเลยนะ ขาแน่นมากดู หมวกไม่มีหนอนกินเลยนะคะโหยอันนี้ คือสุดๆมากเลยค่ะ อันนี้สวยมาก ไปกันต่อเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้อยู่ทางออกแล้วนะคะ แล้วก็อยู่กับ เจ้าถิ่นค่ะ น้องแกะ วันนี้เก็บเห็ดได้หลายอย่างมาก มีเห็ดมันปู เห็ดผึ้ง แล้วก็เห็ดผึ้งขาลายนะคะ ได้ไม่เยอะแต่ก็โอเค พอเก็บแช่แข็งไว้กินช่วงหน้าหนาวได้ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เก็บบรรยากาศสวยๆ แล้วก็ธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ทางออกแล้ว แล้วก็น้องแกะนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูจนจบ บ๊ายบายค่ะ